คนไหนพี่
คุณนึกคุณนึกคุณนึกว่าซาไก
อายงอายง
ทำยังไงก็นึกว่าซาไกเลยอะ
หน้าก็คนเหมือน
สามสี่โต
ไปแล้ว
ไปเลย
จังหวะนี้สุภโชค
สุภโชคธรรมโสพลสุภโชคธรรมโสพลยิง
อะไรวะ โอ้ผู้รักษาประตูกำลังเทรนเมื่อกี้นี่เองอ่ะ <laughs> ทำไมเปื่อยยังวะ นั่นมาเนาะ
สองรอบครับสองรอบสองรอบครับ
รอบเดียว
เฮ้ย ก็ตอนยิงรอบแรกอะ ไม่มีประโยชน์ครับยิงอะไรอย่างงี้
ครับ
นี่
โกเทนมาดิ
โอโอโอลิเวอร์คาร์นั่นเนี่ย
สวัสดี เอฟ ซี Eakapol อะคาเดมี่ครับยามแลง ชาแนลวันนี้นำทุกท่านมาอยู่ที่สนามมูใจดิน บรรยากาศหน้าหนาวแบบนี้
พัดบอล
เหมาะกับการ เหมาะกับการอะไรมากที่สุดครับ ชิดครับ
พริกกากหมูนะครับวันนี้จะมา
จะมา
ขายครับ
แต่ว่าไม่มีตัวอย่าง
ใช่ครับ
แต่ว่าพูดเอาหลายคนหลายคนเคยกินแล้ว
ใช่ครับหลายคนเคยกินแล้วครับ
เอาลองโซโล่ดูดิสามสี่
แม่ฉันต้องกินน้ำพริกกาก พ่อฉันต้องได้กินน้ำพริกกาก โค้ชฉันต้องได้กินน้ำพริกกาก จากราคา สองร้อยบาทวันนี้เหลือเพียงหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
มันได้มันได้เว้ยมันได้ เอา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 เริ่มต้นใหม่ทีหนึ่งสามสี่เริ่มต้นได้
แม่ฉันต้องได้กินน้ำพริกกาก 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 จากราคาสองร้อยบาทวันนี้เหลือเพียงหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
โค้ชฉันต้องได้กินน้ำพริก
กากหมู
เอาไปโค้ชฉันต้องได้พริกกาก
หมู
โค้ชฉันต้องได้กินน้ำพริกกาก จากปกติราคาสองร้อยบาทวันนี้เหลือแค่หนึ่ง
ร้อย
หนึ่ง
ร้อย
ได้ได้ อ่า เดี๋ยว ท่าน ธันวาต้องได้กินน้ำพริกกาก ธันวาต้องได้กินน้ำพริกกาก เออ ไหนตั้งมา ไหนตั้งมาเออ เอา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 แบบโค้ชเอกสักหน่อยอย่างนี้ได้ไหมเอาโค้ชเอกอย่างนี้ได้ไหมอ่าสมมติว่าเอาจะเดี๋ยวกัปตันชิดจัดให้ดีกว่ามันจังหวะมันได้
โค้ชเอกต้องได้กินน้ำพริกกาก โค้ชเอกต้องได้กินน้ำพริกกาก โค้ชเอกต้องได้กินน้ำพริกกาก
สั่งได้ที่สั่งได้ที่ไหนครับสั่งได้ที่ไหน
ใส่ไปที่เพจยามแลงครับผม
น้อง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 ทีม Eakapol เหรอ
ได้
เอาน้องน้องทีม Eakapol หน่อยดิ
น้องๆทีม Eakapol ต้องได้กินน้ำพริกกาก น้องๆทีม Eakapol ต้องได้กินน้ำพริกกาก น้องๆ Eakapol ต้องได้กินน้ำพริกกาก
สรุปแล้วใครจะอุดหนุนให้ใครจะใครจะอุดหนุนให้เจ้าชิดก็ได้นะครับ เดี๋ยวใครไม่ให้เดี๋ยวลุงดนให้เองครับรีวิวซะขนาดนี้นะครับน้ำพริกกากหมูของเรานะครับ ตอนนี้ตอนนี้เรา
โอ้สองไม่น่าตวัดเข้ากลางเลย
ตอนนี้เรา น้ำพริกกากหมูของเราโกอินเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องจากอ่าพี่น้องสปปลาวนะครับ ที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินอ่าประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
สวย โอ้ย สุพนัท อุ้ย
พี่น้อง
เอ้ยใครเป็นคนใครเป็นคนบอกมันให้กล้า
อ่า คน พะเยานะครับที่อยู่สิงคโปร์นะครับ ก็สั่งนะครับโอ้โหผ่านเพจยามแลงออนไลน์นะครับ
ใครเหรอ ไอ้ฟอร์ดแน่
อันก็ต้องขอบคุณนะครับก็มาทักทายสนุกสนุก
ฟอร์ดหรือฟุก ฟอร์ด
คุยกันสบายสบายนะครับ วันนี้เราก็มาลงเล่นเกมกันเอาเล่นลงเล่นลงเล่นซ้อมทีมกันนะครับ อืมนี่พี่โค้ชเอกก็มาคุมทีม อืม
ฟอร์ดเนี่ยฟุก ฟุกมันจะน่า
อืม
นะ
อ่าแล้วเราไปเพิ่มดูดิ <laughs> ได้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้นะครับ ไม่ได้ อืม
มาเลยแม่จะได้กินน้ำพริกกาก
อืม
อู้
โอ้กาก
อืม
อู้
เดี๋ยวชอบ
ชอบดิ
หาฉัน
ไอเจนเลยดิ
กดไม่เป็น โอ้ยบักปึกนี่ก็กดอีกอะเออ
เอา อืม ขายอะไรต่อดีอ่ะ
ไอติมอะ
<laughs> อันที่มา
ระฆังวัดไหนนี่ วัดหลวงปู่ เป้ง เขาโอ้ อื้อหือ
ขอ
กิน
ขอขอโค้ดเอกสักรอบได้ไหมขอโค้ดเอกสักหนึ่ง
ได้เลยครับผมจัดให้พร้อมนะ
อืม
เอาดังๆเอาดังๆ
โค้ชเอกต้องได้กินน้ำพริกกาก
มา
โค้ชเอกต้องได้กินน้ำพริกกาก
มา
โค้ชเอกต้องได้กินน้ำพริกกาก
มา
<laughs> ครับผม สั่งได้ครับสั่งได้
เพชร
สั่งได้ที่เพจยามแลง
แสน
ยามแลง
ชาแนล
ออนไลน์ <laughs> ยามแลง Channel ก็ได้ ยามแลง Channel ยามแลงออนไลน์ก็ได้ครับขอเพียงแค่สั่งกันเข้ามาครับตอนนี้นะครับ เวลาเราไป
ตาโคตรพิสดารอ่ะ
เวลาเราไปแข่ง เวลาเราไปแข่งที่ไหนเราก็พกไปด้วยเนาะ
ใช่ครับพกไปด้วยครับ
เออเวลาไปเที่ยวที่
ต้องมีติดตัวไว้ครับ
อืม เวลาเราไปเที่ยวเราก็ต้องพกไปด้วยเนาะกินได้เนาะ
ใช่ครับ
ฉุกเฉินก็ได้
ใช่ครับ
อร่อยมากนะครับ ตอนนี้
ให้ทุกทีจะบอก
<laughs> เต็มตัวละ อืม ครับ ทักทายกันนะครับ ทักทายยามแลงนะครับไม่ก็ บรรยากาศยามแลงแบบนี้นะครับ ก็ ที่แม่สายของเราก็ไม่มีโค
เว้ย
เวท
ไม่มีโคเพราะว่ายังไม่มีใครติด
เวท
เชื่อ
ตามไม่ทันอ่ะ
เพราะว่ายังไม่มีใคร
ติด
เพราะว่ายังไม่มีใคร
ติด
แต่คนติด
เป็น เจิ้น
อ่ะ <laughs> เอหาจังหวะลงไม่เป็นนะไม่เหมือนไอ้บังนะบังเนี่ยพูดว่าความสามารถของเขาเนาะ
โอ้ย เขาอยู่กันมา
ใช่ครับ
เนี่ยพอ
สิบกว่าปีแล้ว
แล้วนะ แล้ว อ่ะ
ครับ
<laughs>
จะเอาไปทำอะไรเอาไปเล่นเหรอ
เก็บ
เก็บ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ครับผม
เก็บไว้เอาลูกเดียวพอ
อืม
เรียบร้อยโอ้ย
ว่าไม่ใช่บอล
นี่ล็อกอีกทีนั่นแหละ
โอ้โหนี่ครับข้างในสนามก็ซ้อมกันนะครับข้างนอกก็รอกันอยู่ ครับผม แม่ฉันก็ต้องนี่ครับมาเฝ้าอยู่ครับยังทำไม่เสร็จนะครับ ยามแลงนี้ก็ต้องมา เอาซ้อมบอลกันก่อนเอาบรรยากาศกันก่อนครับ อืม
ใส่เขาสั้นมาเล่นบอลเหรอ
พอธันวาก็ต่อไปก็จะมารับหน้าที่ พี อาร์ นะครับ <laughs> อืม
เอาดิเอาดิจะฟัดผม ดีทีแล้ว
เจ๊ เจ๊พี่เข็มหน่อยดิพี่เข็มอ่ะ
เอาที่
<laughs>
พี่เข็มต้องได้กินน้ำพริกกาก
หมู
พี่เข็มต้องได้กินน้ำพริกกาก
หมู
พี่เข็มต้องได้กินน้ำพริกกาก
หมู
ครับ เอฟ ซี เจ้าเข็มได้ยินแล้วก็อย่ารีรอเลยครับ <laughs> อย่ารีรอเลยครับอาศัยขายกันอยู่แถวนี้ก่อนนะครับ <laughs>
เรียบร้อย หาทางนี้ละ
ได้แล้ว หมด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 
โอ้มาเลี้ยวภูกันคล่องสนามเลยคิดเอ้ย เลี้ยวภู มีอะไรฮะธันวาเลี้ยวภูมีอะไรดีเหรอบอก
ดีทุกตรงอะ
ดีทุกจริงเนี่ย ธันวาก็เริ่มเชียร์ลิเวอร์พูลมานานแล้วใช่ไหม
ครับ
อืม
เชียร์ตามพ่อ
จำความได้ก็แต่ตอนเกิดใช่ไหม
นะ
เออตั้งแต่ปหนึ่ง
อ่า
เออตั้งแต่ปหนึ่งแล้วเหรอ ปัจจุบันธันวาอยู่มอะไรแล้วนะ
ปหนึ่งอะ
มหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
เชียร์ตั้งแต่ปหนึ่ง
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้อยู่มหนึ่ง
ครับ
แล้วสรุปว่าเชียร์ตั้งแต่ปไหน
ปหนึ่งครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยวนี้อยู่
มหนึ่งครับ
เอ้าก็เชียร์ตั้งแต่ตอนไหน
ใช่ ใช่แต่ประถมหนึ่งถึงมัธยมหนึ่งครับ
อ๋อประถมหนึ่งอ๋อประถมหนึ่งเดี๋ยวนี้อยู่ชั้นอะไร
มัธยมหนึ่งครับ
ในเรียนอะอยู่ชั้นอะไร
ชั้น ชั้นหนึ่งอะ
อาคารเรียนอยู่ชั้นอะไรไม่ใช่
ก็เรียนอยู่ชั้นอะไร
<laughs> ก็เรียนอยู่ชั้นอะไรไม่ใช่ถามว่าอยู่มอะไร
ชั้นสาม ชั้นสามที่ไหนชั้นชั้นสอง
เออแล้วแล้วเดินขึ้นเหนื่อยไหม
อะไร ไม่ค่อยเหนื่อย ชั้นที่ไหน
อะไร
สามชั้น เราอะอยู่ชั้นสามแต่ห้องหนึ่งอะอยู่ชั้น
ยิงไป
สอง
ยิงไงอย่างเดียวทีนี้
เราเป็นห้อง
ตอน
เด็ก
มาชู
น้อย
ดิ
อุ้ย ได้
ไปตอน
โดนโชว์ ไอ้เจิ้น
บอกให้ได้มีช่องนี้ตรงนี้ได้ ไป ยิงก่อนดิเอ้ย
ก็สุดสัปดาห์นี้ก็อย่าลืมนะครับสัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าไม่ใช่ดิเนาะอยู่กับธันวาอีกครั้งนะครับในที่เพจ Eakapol อะคาเดมี่นะครับ
ครับผม
โอ้แมตช์สุดท้ายแล้ว Eakapol อะคาเดมี่จะได้ลุ้นเลื่อนชั้นหรือไม่เลื่อนก็ต้องดูนะครับเนาะฝากความหวังไว้ที่ใครสูงสุดครับ
ครับ ขอโทษครับ
โค้ชโดนอีกแล้วเหรอ
ครับ
<laughs> ยิงอะไรไปบ้างครับ
ยิงนกครับ
<laughs> ยิงนกเลยเหรอครับตายไหมครับเขาเรียกว่าลูกเตะกตัญญูเข้าใจไหม
ครับผม ตายครับ
อย่าไปหาทำ
ครับผม
<laughs> เข้าใจคำว่าลูกเข้าใจคำว่าลูกเตะกตัญญูไหมเจิ้น นะเจิ้นเจิ้นเข้าใจรู้จักลูกเตะกตัญญูไหม ไม่รู้เหรอเจิ้นชอบชอบไหมลูกเตะกตัญญูอ่ะ ชอบใช่ไหมเนี่ยเนี่ยลูกเตะกตัญญูอ่ะ ความหมายคืออะไร นะภูมิไปไหนล่ะ ลูกเตะกตัญญูลูกเตะกตัญญูบ่อยภูมิไหนคือความหมายเป็นยังไง
ยังไง ไปหาฟ้าหาม้าเถอะเหรอ
<laughs> เนี่ยเตะเตะหาป้าหาม้าเลยเหรอว่าลูกลูกลูกเตะลูกเตะกตัญญูวะ
โอ้ อันนี้มัน มันแต่แต่กะไอ้
อืม
มันแต่ เว้ยสามเหลี่ยม
เข้าอีกแล้ว
สามเหลี่ยม
เข้าอีกแล้ว
ใครยิงวะ
อืม
สามเหลี่ยม โชคครับ
ชิว ไอ้สอนเซตเอาเชื่อพี่
สามเหลี่ยม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆคนเนาะธันวาเนาะ
ครับผม
ตัวเองธันวาเองก็วันเกิดธันวานี่เลยมาแล้วนี่เนาะ
ครับ
โดนเซอร์ไพรส์ไหม
ไม่
ปีนี้ไม่โดนเนาะไปกินหมูกระทะเนาะ
ครับ
ตอนโดนเซอร์ไพรส์นี่คือรู้อยู่ใช่ไหม
ตอนไหน
ตอนที่อยู่พะเยานะ
อ๋อตอนนั้นไม่รู้อะ
ไม่รู้จริงเลย <laughs> หรือว่ากินลูกชิ้นสะดุดเลยใช่ไหม
ครับ
กำลัง
กำลังจะเข้าป่าก็บินมาวางจ่าย
เอ๊ะ เอ๊ะนี่นึกว่าก็นึกว่าจะได้จ่ายจริงใช่ไหม
นี่ไง
อืม ก็ไม่มีอะไรนะก็ใช้ชีวิตมาปกติตั้งแต่นั้น
ครับ
ครับกระทบกระเทือนจิตใจไหม
ไม่
ขัดต่อสิทธิสิทธิมนุษยชนสิทธิส่วนบุคคลไหม
ไม่อะ
ที่ที่โค้ชทำแบบ ยั่วยวนแบบให้ตกใจก่อนเนี้ยก่อนที่จะมาเฉลยอย่างเงี้ย
ไม่เพราะ
มัน มันมันลุกล้ำสิทธิส่วนบุคคลของธันวาเปล่าท่าน เพราะเนี่ยถามคนที่เคยโดนเซอร์ไพรส์ก่อน
ไม่เพราะว่า เหมือนแบบมันให้แบบเหมือนด่าปุ๊บแล้วก็ทีหลังให้ความสุขอย่างเงี้ยกลับให้ความสุขทีหลังอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วแล้วมีความสุขไหม
เงี้ย
โกรธโกรธโค้ชโกรธ พี่เอกโกรธโค้ชเบิ้มอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่อะไม่มีอะ
อ๋อไม่คือตอนมามองว่า ขัดขัดไหมขัดแบบว่าเฮ้ยลุกล้ำก้ำกลายสิทธิส่วนตัวนะมาหลอกมาด่ามาทำให้ขวัญเสียมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ค่อย
ไม่
ไม่มีอะไม่มี
อ๋อไม่ค่อยมีนะ
ครับ
อ๋อ แต่ก็ถือว่า คือธันวาก็ไม่ได้ แล้วผู้ปกครองที่บ้านว่าไงไหมกลับไปทำไมโค้ชเล่นบ้าๆอะไรอย่างงี้แบบ
ไม่ไม่ว่าครับ
เหรอไม่ว่า
ไม่ว่าครับ
เอาจริงเอาความจริงว่าเปล่า
ไม่ว่าครับไม่ว่าครับผม
ไม่ว่า ไม่ว่านะอ่า พูดตรงกันข้ามผู้ปกครองต่างหากใช่ไหมที่ที่โทรส่งซิกมาให้โค้ชใช่ปะ
น่าใช่
<laughs> น่าจะใช่ใช่ปะเออจริงๆก็ไม่มีอะไรนะครับพี่น้องหลายคนก็เป็นห่วงเด็กๆนะกลัวว่าเราจะไปลุกล้ำสิทธิส่วนบุคคลของเด็กนะบางครั้งจบแล้วก็คือโค้ชก็มาปลอบ
ครับผม
เฮฮาสนุก
ครับ
สนานเนาะ ก็เป็นอย่างนี้ไปนะ หลายคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเป็นห่วงเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็พยายามจะ soft ๆลงอยู่แต่ว่ามันอดใจกันไม่ได้นะบางคนก็รอดูจริงๆครับ คนก็รอดูว่าเราจะเล่นอะไรเนาะนอกจากดูเด็กๆวิ่งไปวิ่งมาเตะบอลนี้มันอาจจะบางครั้งมันก็มีอะไรที่น่าเบื่อก็ สลับซับเปลี่ยนแปลงกันไปอย่างนี้เนาะธันวาเนาะใช่ไหม โอเคนะ ก็สำหรับลุกล้ำสิทธิส่วนบุคคลไม่ลุกล้ำเนาะ
ไม่ครับ
นะสนุกต่างหากเนาะ
ครับ
มีสีสันอีกต่างหากเนาะ <laughs> ครับผม ก็ฝากถึง เอฟ ซี ที่อาจจะมาติดตามนะครับ ทีมเอกพลใหม่นะครับอาจจะไม่เข้าใจนะครับบางครั้งอาจจะไม่เข้าใจ นะเราก็พยายามจะให้แบบว่า เออเกิดเพียงแค่ ไม่ต้องว่าหรอกตัวแม้แต่ตัวโค้ชเอกตัว โค้ชนบเองก็ยังโดนครับทุกคนโดนหมดถ้าใครเผลอก็คือโดนครับเพื่อ <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบว่าทุกคนต้องมีปฏิภาณไหวพริบนะถึงว่าว่าจะวันอะไรจะอะไรก็คือให้อยู่ในแบบ <laughs> แต่เราก็ทดสอบไหวพริบของกันและกันอ่ะทั้งโค้ชทั้งน้องๆทั้งเด็กๆเอยอย่างเงี้ยใครจะจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไงได้อย่างเงี้ยเอาจนแบบบีบจนเอาน้ำตาออกกันมาข้างหนึ่งเงี้ยนะธันวาเนาะ ธันวาโดนแค่มุกเขาบอกว่าไม่ได้จ่ายตังค์ ที่จริงตังค์มีเต็มกระเป๋าใช่ไหมวันนั้นนะ
<laughs> ไม่มีครับ
ไม่มีเหมือนกันเลยแต่วันนั้นล่อล่อไปถ้วยที่สามจริงๆเหรอ
แหละ ครับ
ถ้วยที่สามใช่ไหม
ใช่
<laughs> อืม เออไหนธันวาเอายายากันยุงในถุงเขาเดินมาดิเอามาเอามานี่หน่อยมา อืม เนี่ยถุง เอ้าเสียงคนนบนี่ เสียง เสียงคนนบก็มานี่ <laughs> อยู่ไหนคนนบอ่ะ อืม อืม ขอขอขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
นะครับ
เออคนเรา เอ้ยผมนี่ตัดทรงเดียวกับพี่เอกเลยตัดร้านเดียวกันหรือเปล่า
ไม่ครับ
เหรอเหรอ เหรอ แต่จูเนียร์ตัดก่อนพี่เอกนี่เนาะ
ครับ อันนี้ผมตัดที่ตรงเอกชัยสี่ครับ
อ่า
ตรงไป
ไปตัดที่ไหนนะ
สุดยาวเลยครับ แล้วก็มันจะมีสามแยกใช่ไหมครับ ให้เลี้ยวขวาครับ อันนั้นร้านญาติผมครับ
เหรอ อ๋อ จูเนียร์
นักเรียน นักเรียน ห้าสิบ บาท แต่ถ้าธรรมดา ธรรมดา แปดสิบ บาท แต่ถ้าผู้ใหญ่ ร้อย บาทครับ
เหรอ แล้วโคโดดโคโดจูเนียร์นี่สี่สิบบาท ห้าสิบเหรอ
ห้าสิบ ครับ
โอ้เดี๋ยวครั้งหน้ามาให้โค้ชดนตัดให้เอานะ
ครับ
เชื่อมือโค้ชดนดิ
ครับ
จูเนียร์ต้องเชื่อมือโค้ชดนนะเข้าใจไหม บอกว่าทักมาเลยนะโค้ชดนครับว่างไหมตัดผมให้ผมหน่อยอย่างงี้นะ
โอเคครับ
โค้ชดนจะตัดให้นะ
ครับผม
แต่ห้ามร้องไห้นะ
ขอบคุณครับ ครับ
ห้าสิบบาทก็เก็บไว้ไปซื้อ ขนมเนาะ
ครับ
หรือว่าซื้ออุปกรณ์การเรียนเงี้ย รอบหน้าโค้ชดนตัดให้นะ
ครับ
เนาะ แต่ปื้มมันไม่กล้าให้โค้ชดนตัดไม่รู้เป็นไร
<chuckles>
<laughs> จริงๆเขาโดนตัดหล่อนะเนาะตัดให้วันนั้นตัดให้ต้นข้าวก็ตัดแล้วไง ตัดให้หลายคนแล้ว
อ๋อครับ
แต่ถ้าตูเนียอยากเก็บตังค์ห้าสิบบาทไว้ทำอย่างอื่นก็มาให้ตัดแต่อยากไปตัดร้านก็แล้วแต่
ครับ
เข้าใจไหม อืมแต่ทรงเดียวกับพี่เอกเลยเนาะคล้ายกัน
ครับ อันนี้รองทรงสูง
ลองทรงสูง
ครับ
เออถ้าลองทรงต่ำอ่ะ
รองทรงต่ำก็จะ ตรงนี้ก็จะหายไปนิดหนึ่งครับ
อืมมันจะ <laughs> แล้ว
นี่อะครับ
ไงกีตาร์เหรอ
ได้
อืม อืมไม่ใช่เนาะ
ผาดพ่อไอเจิ้น
วันนี้กับ วันนี้น้ำพริกกากหมูขายเท่าไรล่ะครับ
ห่อละหนึ่งร้อยไง
อ๋อ
จูเนียร์ก็ช่วย
แล้ว
จูเนียร์ช่วยโปรโมทให้ช่วยอุดหนุนหน่อยครับอย่างนี้ดิ คน
วันนี้นะครับ น้ำพริกกากหมูจากปกติ สองร้อย บาทนะครับ
<laughs>
ลดเหลือ หนึ่งร้อย บาทครับ
เออ <laughs> นี่ เห็นไหมจูเนียร์มีความพยายามของจูเนียร์นะ
ครับ
แต่จูเนียร์ก็ต้องพยายามต่อไปเข้าใจไหม
ครับ
ใกล้จบป หก แล้วนี่เนาะเทอมนี้เนาะ เอาทาหน่อยเอายุงกัดทาทา ทาหน่อยเอาไปทา ยุงกัดเนาะ แต่ปีนี้จูเนียร์มีเข้าค่ายพักแรมไหม
เข้าค่ายพักแรม
เออ แต่โค้ช โค้ชเบิ้มบอกว่ายังไงนะถ้าไปไหนมาไหนนี่ต้องต้องทำยังไงนะ
ต้องใส่แมสครับ
ใส่ ใส่แมส
ครับ
ใส่หน้ากาก
ครับ
แล้วหมวกกันน็อกนี่ที่ซื้อไปนี่ใส่บ้างไหม
ใส่ครับ เอามาอยู่ครับ
ใส่ตลอดใส่ตลอดใช่ไหม
ครับ ใส่ตลอดครับ
ใส่ตลอดใช่ไหมเออ
แต่ถ้าไปซื้อข้าวเหนียวเลยครับ
อ๋อซื้อข้าวเหนียวนี่ไม่ใส่ ก็เอาข้าวเหนียวใส่ในหมวกไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะเอาจูเนียร์ท้ายเขาโดนด้วยดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออทาเลยทาเลย เออ โอ้เห็นเสียงไกลๆอยู่นะคนนกก็มาเนี่ยเนาะ
ครับ
จูเนียร์คิดถึงคนนกไหมตอนคนนกไปบวชอ่ะ
คิดถึงอยู่ครับ
คิดถึงอยู่เหรอ
ได้นะได้นะได้นะ
<laughs> จูเนียร์คิดถึงคนบวช คนนกอยู่นะ อืม อ่าก็ โกศลนะโกศล โกโซ <laughs> โกโสมิตินัยนะฮะ เอาใครยุงกัดเท้ามาเอาขัดแข้งกัดขามาเอายาทากันยุงนี่มา มามาใส่ยายุงมาเร็ว เดี๋ยวไม่สบาย นักจะไอ้ฟอร์ด คนไหนไอ้ฟอร์ด ไอ้ฟอร์ดใช่ไหม ฟอร์ดใส่ ฟอร์ด จมูกนี่ยังได้กลิ่นอยู่ใช่ไหม กินอาหารก็ลิ้มได้รสอยู่นะ อ๋อไอ้จุนเนี่ย ลอง ห้ามตดใส่ธันวานะรู้ไหมโอ้โหแบ่งแบ่งกันดิแบ่งแบ่งกันดิ แบ่ง แบ่งแบ่ง แบ่งแบ่งกันนี่เอาเอาที่ขาหลวงพ่อเลยดูเฉพาะขาหลวงพ่อนี่ใส่ไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ย <laughs> หน้าขาเลย กีตาร์ทาหรือยังยาทากันยุงอ่ะ โอ้มาทาไว้มันกัดทะลุหมดแหละ ทาไว้ ต้นข้าวเรามีไหนอ๋ออยู่ในสนามเหรอ อืม อืมครับ ทำไมปีนี้ต้นข้าวตัวโตกว่าปีที่แล้วอ่ะ <laughs> อ้าว <chuckles> มันต้องโตขึ้นสิเนาะไม่มีใครตัวเล็กลงใช่ไหม <chuckles> กีตาร์งงเลยครับทำไมต้อง <chuckles> เมื่อกี้ จูเนียร์เชียร์ทีมอะไรพูดถึงแมนยูหรือลิเวอร์พูล
แมนยูครับ ตอนนี้
เนาะ
ตอนนี้ตามหลัก ตามตารางแล้วครับ
อ๋อแสดงว่าจูเนียร์ก็เชียร์แมนยูเหมือนโค้ชดนเหรอ
ครับ
เออ
เพื่อนกันครับ
ฮะมัน จริงๆเหรอแต่โค้ชเอกเชียร์ลิเวอร์พูลนะ
นะครับ
ถ้ามีโอกาสเสียบขาโค้ชเอกในสนาม
<chuckles> โอ้ ไม่เอาครับ
จูเนียร์กล้าเสียบไหม
ไม่ครับ
ไม่เอานะทำไมไม่เสียบอ่ะ หืม
เขาเป็นโคชครับ
เขาเป็นโค้ชจังหวะในเกมไง เห็นนะไม่เสียบเนาะ
ถ้า ถ้าผมทำใช่ไหมครับ พี่เอกก็จะโดนพัก
เออ
อ เอ๊ะ ไปหาหมออะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ไม่ได้การ
อ๋อ
ไม่ได้ซ้อมบอลครับ
อ๋อ
แต่ก็ยังมีโคชคนอื่นอยู่ครับ
แสดงว่าจูเนียร์เป็นห่วงพี่เอก
ครับห่วงทุกคนนะครับ
กลัวพี่เอกขา โค้ชดนล่ะ
เป็นห่วงครับ
หาเสียบเธอ
ผมก็ ผมก็ไม่
เตะ
ไม่ค่อย
เตะขาเตะขาหลังโค้ชดนก็ได้เดี๋ยว
ไม่เอาครับ โอ้โฮ แรงเกิน
<laughs> เตะนี่ นี่เออ
ได้แล้วได้แล้วเอ้ยเฟรม
เออ โอ้สองคนนี้ไหนเอาทักทายหน่อยดิ อันนี้ชื่ออะไรเราแนะนำหน่อยเนี่ย เรา
ชื่อชื่อภูครับ
เนี่ยคนนี้น้องภูนะเฮ้ยมันจะหนีไปไหนกลัวแฟนมึงเห็นหรือยังนี่มานี่กันชื่ออะไรเราอะ
ครับอ้อ
<chuckles> แฟน
ป้าป้าขาเป๋
อ่า
ได้ข่าวว่าอยากจะสมัครเป็นลูกเขยโค้ชนบเหรอไม่ใช่อ่ะ
ครับ
มาเล่นของ <laughs> เปล่านะแค่แค่เพื่อนกันเองใช่ไหม
เปล่าครับ ครับ
เออดีแล้วดีแล้ว <chuckles> นะ แค่เพื่อนกันเองใช่ไหม
ครับ
<chuckles> โอเคครับเจ้าเจ้าอะไรนะชื่ออะไรนะ
เปาครับ
เปาอันนั้น
ครับ
ภูนะ
ภูครับ
เปาภูนะครับนี่ฮะ แล้ว
ตอนนี้ก็มี ตอนนี้ก็มีคนคันหลังนะครับ
ข้างหลังถ้าข้างหลังนี่ต้องทำไง
<chuckles> เกาครับ
เก่านะ
ครับ
ไปวัดนี่เอาอะไรไปนะ
ตลับเมตรครับ
ถามคนนบนี่เนี่ยลองตะโกนไปนี่นะคนนบเป็นไงคนคนดังๆไง
ไม่เอาครับ
เอาดิคนนนอยู่นี่ไม่เป็นไรลองดูลอง
ไม่เอาครับ
เอาดูคนตะโกนไปหน่อย
ไม่เป็นไรครับ
ลองลองดูคนนนบอกเรีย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 กคนนบดิเรียกได้เอาดิลองดู
คุณนกจะลงมาแล้วครับ
เออเออเดี๋ยวถ้ามาลองถามเลยลอง คนนบครับคนนบครับ ผมมีเรื่องจะถามครับนี่นะ
เดี๋ยวให้มา เดี๋ยวให้แกมาตรงนี้ก่อนครับ
เออเออแล้วก็จูเนียร์ก็ถามเลยนะเราเตรียมกันไว้แล้วนะ
ครับ
คนนบครับคนนบ
ครับ
ไปวัดเนี่ยเอาอะไรไปครับผมนะ
ครับ <chuckles> นี่มันคำถามที่ผมโดนโดนถาม
เออก็นั่นแหละ ก็เผื่อแกลืม
อ๋อครับ
เผื่อแกลืมก็ปกติแกจะถามจูเนียร์ไงรอบนี้จูเนียร์ถามแกบ้างเงี้ย
ครับ
แกจะตอบเหมือนจูเนียร์ไหม
ครับ
เออเนาะเออก็ตอบเหมือนกันอยู่อย่างเงี้ยเออเดี๋ยวนั่นนั่นแก
ครับ
แล้วก็มีเซ็นสัญญาด้วย
<chuckles> แล้วแล้วแล้วธันวาถ้าคนนบตอบเสร็จธันธันวา
สัญญาแบบสัญญาแบบถ้าไม่ติดวิชาไม่ต้อง
ฮะ ธันวา ถ้าธันวาคนนบตอบธันวาก็กิ้งกิ้งกิ้งเลยนะ
อะไรนะครับ
ถ้าคนนบตอบคำถามจูเนียร์เสร็จก็กิ้งกิ้งเลย <chuckles> อ่าเดี๋ยวคนนบมาละ
ผมต้องถามว่า
อืม
คุณนกครับ
เรียกเลยเอาลองเรียกเลยเอาลอง
ไปไปวัดเอา เอาอะไรไปครับ
เออเรียกเลยเรียกเลย
คนต้องสองเซตใช่ไหม
คุณนกครับ มา มานี่แป๊บนึงครับ
คนต้องคนต้องสองเซตนะ
เออครับครับ
ไปวัดไปเอา เอาอะไรไปครับ
เอาปินโตไป ผิดหรือถูก
ไม่ใช่ครับ
เอาอะไรไปอ่ะ
สามเมตร
ว้า
เห็นไหม
พี่เอกว่างไหม
ซึ้งเลยครับ
ผมยังไม่ว่าผมบอลช้อนแกงให้กินผมผมยังไม่ว่าผม
<laughs>
ช้อนแกงผ่านตะข่ายนะมึง
เออมันแต่แต่แกตอบไม่เหมือนคนนบเนาะสังฆทานไปอย่างงี้เนาะ
ครับ
ถามถามคนนบมีสักหนึ่งคำถามไหมเอา
มีสักหนึ่งคำถามไหมครับ
เออ
เอ่อ มี มีเดือนเดือนแรกเดือน เดือนเดือนแรกเนี่ย
ครับ
อ่าเราไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
เรามีแฟน
ครับ
เดือนที่สองเราแต่งงานกับผู้หญิง
ฮะ
อ่าแล้วเดือนที่สามจะคือมีอะไร เดือนแรกมีเดือนแรกมีแฟนเดือนที่สองแต่งงาน เดือนที่สามจะมีอะไร
ก็เดือนที่สามครับ
มีนาดิโอ
ตบเลยมีนาเด้ แม่พี่เอกไปช้อนดิ
้ <laughs> มีนา
เอ
<laughs> นะ
๊
เอางี้ดีกว่าไม่ต้อง
เออ
ให้ธันวากระโดดทับดีกว่า
นี่อะไรมา
<laughs>
<laughs> แต่ว่าไปรัดไปวัดนี่เหมือนเดิมนะ
ที่โค้ชแอบไปดูมึงที่โรงเรียนมึงรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
แต่แต่ไปวัดนี่เอาเอาสรุปคือเอาตลับเมตรไปนะ
เอาตลับเมตรไป
เออ
โตไปนี่ไม่ใช่
ตอนที่คนนบ อ่าใส่ผ้าเหลืองอะจูเนียร์น้ำตาซึมทำไมอะ ตื้น
เอ่อ
ถึงแม่
ไม่ครับ
<laughs> ตื้น
คิดถึงโค้ชนพ
หรือว่าหรือว่าไปเปิดตู้บริจาคไม่ออก
<laughs> อันนั้นเกินไปครับ
<laughs> ตื้น
เกินไปเนาะ
ตื้นตันใช่ไหมตื้นตันโค้ชแบบว่าอย่างงี้เนาะนึกว่าจะนึกว่าจะในใจคิดว่าไม่ต้องสึกแล้ว
ไม่ ไม่ผม ถามแล้วถามแล้วก็โดนถามเนี่ยจะไปถามมันมันไม่พร้อมตอบหรอก
เหรอ
เหน็บกินขามัน
เหรอ
ผมว่ามันซึ้งในรถพระธรรม
<laughs> เอาเหรอ เออ
เหน็บกินขา
อืม สรุปแล้วก็คือได้แล้วนะ
เหน็บกินขา
คำตอบก็คือได้ แต่ตอนที่เลยบ้านจูเนียร์ไปนี่ไม่ได้บอกโค้ชนบจริงๆเหรอเมื่อปี
ไม่ได้บอกครับ
นี่ใกล้จะครบปีแล้วเนี่ยปีหน้าก็จะเดือนหน้าก็จะวันเกิดโค้ชเอกเนี่ยคิดว่าจะไปเปล่านี่
เออกูยังเจ็บใจไม่หายอ่ะ
ไปอยู่ครับ
เฮ้ยสปีดต้องอย่างนี้
ถ้าถ้าถ้าเขาเชิญถ้าเขาไม่เชิญเหรอ
นี่ล็อกเข้าขวา
ถ้าเขาไม่เชิญก็ไปอยู่
โคตรเซนโคตรเซน
เอ่อ ไปดูห่างๆ
ใครน้องแคน
ไป <chuckles> ไปดูห่างๆกัน
ครับ <chuckles>
ใครอ่ะ
เพราะเพราะรักพี่เอกใช่ไหม
แต่
แต่
รักหมดรัก
อยากอยากอยาก
รักโค้ชทั้งหมดครับ
แต่
อยากไปอวยพรให้พี่เอก
อยากครับ
วันปีที่แล้วนี่เตรียมแบบว่าไปไปเต้นเต็มที่เนาะ
แล้วแล้วแล้ว คืออย่างงี้
ครับ
คืออย่างงี้ตอนกลับเนี่ย
เออ
เอ่อในใจมึงบอกว่าน่าจะบอกว่าโค้ชเสือกใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
มึงโทรเรียกป้ามึงมารับใช่ไหมแล้วโค้ชได้ยินใช่ไหมแล้วโค้ชว่าไง
เอ่อ โค้ชบอกว่า
ไม่เป็นไรมันไกลเดี๋ยวไปกับโค้ช
อืม
แล้วไปรับบ้านโค้ชใช่ไหม
ครับ
เออแล้วพอเลยทางเลี้ยวเข้าบ้านมึง
เออ
ครับ ก็เลย
แล้วโค้ช
ก็เลยให้ไปรับที่ทางสนามป่ายางครับ
เออก็ไปบ้านโค้ชก่อนไง
ครับ
ประเด็นคือไม่ใช่ที่สนามป่ายางมึงไม่บอกป้ามึงอ่ะมึงไม่บอกกูว่าเออบ้านผม
เลี้ยวเข้าไปนิดเดียวนี้ถึง
เออเลี้ยวเข้าไปทางนี้มึงไม่บอกอ่ะ แล้วมึงไปบอกตอนถึงบ้านกูมันบอกเพื่ออะไร กูอยากรู้ แล้วบอกตอนกูเก็บรถแล้วด้วย
<laughs>
เออ
ว่า
มึงก็รู้ บ้านกูเก็บรถอ่ะกูต้องถอยคันหนึ่งออกมาแล้วเอาอีกคันหนึ่งออกมา
ไม่ไม่ ก็แต่ ก็
พอเก็บเสร็จมันบอกไงรู้ไหมก็โดนเออหน้านี้เลยนะเออเมื่อกี้ผ่านบ้านผมมาผมลืมผมก็ไม่กล้าบอกโค้ชไอ้ห่าคนอะไรมันจะซื่อขนาดนั้นคือคุยกับป้ามันว่าเอางี้ป้าไปรับที่บ้านโค้ชนบนะ
อืม เออ อืม
ป้ามันก็ถามบ้านอยู่ไหนเราก็บอกว่าอยู่เยื้องๆวัดอ่ะอยู่ไทยลื้อ
เออ
ป้ามันไปนู่นวัดปิยพรนู่นแล้วบอกซอยตัน
เอา
เออเวรกรรมกู
แต่เนี่ยบอกบอกบอกให้ เอฟ ซี โค้ชเอกจัดใกล้ๆดีกว่าเนาะทีนี้เนาะ
โอ้ยทีนี้ต้อง ทีนี้ไป
นี่แต่ว่าเลยเลยเลยมาจริงเนาะวันนั้นก็จูเนียร์ก็ไม่กล้าบอกคนนบนะเพราะนัดป้าไว้ด้วยอย่างงี้เนาะกลัวกลัวกลัวจะสวนทางกับป้า จริงๆมันเป็นห่วงป้ามันแหละรักรักป้าเพราะว่าแกนัดป้าแกแล้ว
ไม่แต่ผมผมมองว่า ก็โคดนก็เป็นหนึ่งในสมาชิกงานวันนั้นอ่ะผมก็หงุดหงิดออกงานมาด้วยวันนั้นอ่ะไม่ใช่หงุดหงิดอะไรหรอกหงุดหงิดรถออกรถรถผมเปื้อน
เออ เออ
โคดนก็อยู่ในงานเนี่ยก็รู้ดีว่าผมหงุดหงิดเรื่องอะไรใช่ไหม
เอออืม อืมก็รถมันขยับไม่ได้เออ
เออนั่นแหละไอ้นี่มาเล่นอีกดอกหนึ่งโอกว่าผมจะได้หลับได้นอนตีหนึ่งอ่ะ ส่งไปนู่น
จะส่ง
ส่งวนไปวนมา
แทนที่เลี้ยวเข้าป้าแกก็ยังไม่ทันออกบ้านเนาะตอนนั้นเนาะเออ
อ่ามันไม่คือมันเจตนาจะไม่บอกผมแล้วว่าเออ
เออ
แค่เลี้ยว ข้ามสะพานไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกขยึกเดียวก็ถึงบ้านไอ้นะก็เลี้ยวขวาก็ถึงบ้านมันแล้วอ่ะก็โดน
เออ ปีนี้แก้แก้ตัวใหม่นะแก้ตัวใหม่นะ
รวมกันไม่ถึงสามร้อยเมตรอ่ะแต่ไปบ้านผมมันเกือบครึ่งโลอ่ะ
เออคุณ
เออแล้วมา
ธันวาลองไปธันวาลองอีปีอีปีดูดิ <laughs> อีปีไม่อีปีไม่ได้นะ เออ ครับผมโอเคครับวันนี้ยามแลงก็เอามาพบพบปะพูดคุยกันแต่เพียงเท่านี้เนาะครับผม
เรื่อง เยอะเลยนะ แต่ จักจบ
ครับผมจบเลย
จักสิ้นนะ
ก็อย่าลืมซื้อน้ำพริกกับหมูนะครับวันนี้มี
ครับผมครับ ครับผม
ฟ้าก็ไปเลย
ลดโปรโมชั่นนะครับ
ครับผมเนี่ยครับคุณน้องจูเนียร์นะวันนี้ช่วยขาย
ฟ้าไปได้แล้ว
แม่ฉันต้องได้กินน้ำพริกกาก
หมู
แม่ฉันต้องได้กินน้ำพริกกาก
หมู
<laughs> แม่ฉันต้องได้กินน้ำพริกกาก แม่ฉันต้องได้กินน้ำพริกกาก
หน่อยฟ้าก็
โอ้
เอา
แบบ
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
เอาบอลไปก่อนแล้วสวงแบกไปตามที่หลังเนี่ย